ในครั้งนี้คุณจะได้ฟังเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตไม่มีวันหมดอายุ ฟังจบแล้วคุณจะเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้า เพราะว่าผมตั้งใจคัดเลือกเรื่องที่มีคุณภาพมาให้คุณโดยเฉพาะ ไปฟังข้อที่หนึ่งกันเลยครับ คุณรู้ไหมว่ามันมีสิ่งสำคัญที่ทำให้คนสำเร็จและคนล้มเหลวแตกต่างกันชัดเจนมากๆ นั่นคือคนที่ล้มเหลวเนี่ยมักไม่เคยทำอะไรได้ตลอดรอดฝั่งสักอย่าง คุณเคยติดปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ เวลาที่คุณจะเริ่มต้นทำงานอะไรที่สำคัญสักอย่างหนึ่งทำไปได้สักพักหนึ่งก็เลิกกลางคัน ไม่มีวินัยในตัวเอง คุณไม่ต้องห่วงนะ เพราะหลายคนก็ติดปัญหานี้เหมือนกัน แล้วถ้าคนส่วนใหญ่แก้ปัญหานี้ได้นะ คนทั้งโลกคงสำเร็จกันหมดแล้ว ในทางจิตวิทยาเขามีคำตอบว่า เวลาที่คุณทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่อง นั่นแสดงว่าสมองมันคิดว่าเรื่องนั้นน่ะไม่สนุก คุณลองเทียบกันดูง่ายๆก็ได้นะ ทำไมเวลาที่เรานั่งดูซีรีส์ดูละคร เราสามารถทำมันได้ต่อเนื่อง ทำมันทั้งวันทั้งคืน เทียบกับการที่ต้องมานั่งเรียนคอร์สภาษาอังกฤษหรือคอร์สบางคอร์สอะที่มันจำเป็นและสำคัญกับชีวิตคุณจริงๆอะเรากลับทำมันได้ไม่ต่อเนื่อง แม้แต่กับการออมเงินวางแผนการเงินอะคนส่วนใหญ่กลับผลักมันออกแล้วเลือกที่จะไปเดินห้างช้อปปิ้งแทน หรือแม้แต่การออกกำลังกายลดน้ำหนัก เราก็รู้ว่ามันจะช่วยให้เราหุ่นดี แต่หลายๆคนกลับเลือกที่จะกินของหวานกินอาหารตามใจปากตัวเอง มากกว่าการออกกำลังกาย คุณเห็นไหมครับที่คุณฟังมาทั้งหมดอะถ้าเอามาชั่งน้ำหนักกันจริงๆอะคุณก็รู้ว่าเรื่องไหนที่ทำแล้วมันจะช่วยชีวิตก้าวหน้าพัฒนาไปได้ไกลถูกไหม ทั้งๆที่เราก็รู้ด้วยเหตุผลนะว่าเราควรเอาจริงกับเรื่องไหน แต่ทำไมเรื่องที่สำคัญบางเรื่องเรากลับทำมันได้ไม่ต่อเนื่องเราล้มเลิกกลางคันล่ะ ความจริงแล้วในทางจิตวิทยาเนี่ยมันมีบางสิ่งที่เรามักจะมองข้ามกัน โดยปกติแล้วสมองเราจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี เช่นความรู้สึกสนุกดีใจหรือว่าตื่นเต้น แต่ในทางตรงข้ามสมองเราจะถอยห่างจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่ เกลียด น่าเบื่อ เศร้า โมโห ต่างๆเหล่านี้ครับ คุณพอจะเห็นภาพไหมครับ แม้ว่าการนั่งเรียนคอร์สภาษาอังกฤษ การออมเงิน การบริหารเงิน หรือแม้แต่การออกกำลังกาย แม้มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสำคัญก็ตาม แต่สมองไม่ได้อยากทำอย่างต่อเนื่องไง วิธีแก้เรื่องนี้ไม่ใช่การฝืนทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่คุณต้องหาความสนุกจากเรื่องนั้นให้เจอครับยกตัวอย่างเช่นผมเคยมีประสบการณ์เกลียดภาษาอังกฤษมากเลย รู้สึกว่ามันยาก น่าเบื่อ พยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง และถึงแม้ว่ามันจะสำคัญมากก็ตาม แต่ก็ยังทำใจเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้อยู่ดี ถ้าคุณเคยทรมานกับเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ ให้คุณลองแก้ด้วยการเข้าไปค้นหาสาเหตุต้นตอของปมในจิตขยะในใจตัวเองดูครับ ให้คุณตั้งคำถามเจาะลงไปในความรู้สึกของตัวเองว่า เพราะอะไรถึงเกลียด เพราะอะไรถึงไม่ชอบ แล้วสิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหมคุณที่ไม่ชอบเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมให้ความหมายกับภาษาอังกฤษว่าเราหัวไม่ดี ไม่ฉลาดเหมือนคนอื่น ดูสิคนอื่นเขาเรียนครั้งเดียวก็เข้าใจแล้วเนี่ย ผมก็ถามตัวเองลึกลงไปอีกว่าเพราะอะไรเราถึงเรียนไม่เข้าใจ แล้วก็ปิ้งขึ้นมาว่าอ๋อ เวลาเรียนภาษาอังกฤษอะครูหนึ่งคนต่อนักเรียนสี่สิบคน เวลาที่ตามเนื้อหาคุณครูไม่ทันเนี่ยเราก็ไม่กล้ายกมือเพราะเกรงใจเพื่อนคนที่เขาตามทันแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครูก็ไม่มีเวลามานั่งเจาะนักเรียนรายบุคคลหรอก เพราะว่าการเป็นครูไทยในระบบราชการเนี่ยคืองานหนักมากนะคุณที่นอกเหนือจากการสอนมีเพียบเลย คุณลองจินตนาการดูนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเป็นครูไทยในระบบราชการ ต่อให้คุณสอนเด็กเก่งมากแค่ไหน หรือพัฒนาศิษย์ให้ไปได้ไกลมากแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เด็กหลายๆห้องจะชอบคุณด้วยอะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลื่อนขั้นได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะ แต่ครูต้องทำผลงานทำเอกสารนอกเหนือจากการสอนด้วย เช่น ไปอบรมเก็บชั่วโมงเก็บกิตติบัตรมายื่น ทำผลงานเอกสารเป็นเล่มๆนะคุณ นอกจากนั้นยังไม่พอ มันอาจจะมีงานแฝงอื่นๆวิ่งเข้ามาหาคุณด้วย เช่น คุณอาจจะต้องจับผ้าระบาย จัดดอกไม้ เป็นพิธีกร ครูหนึ่งคนกับเด็กอีกสี่สิบคน บางท่านก็สอนหลายๆห้องด้วยซ้ำ พร้อมกับงานหลังบ้านอีกมหาศาล แล้วจะเอาเวลาไหนมาพัฒนาเด็กล่ะตามเนื้อหาทันใช่ไหมครับ เวลาที่คุณเจาะลงไปในความรู้สึกเนี่ย คุณจะเห็นความจริงที่มันกว้างขึ้น ไม่ด่วนตัดสินว่าตัวเองเป็นคนเรียนไม่เก่ง เป็นคนเรียนไม่ได้เรื่อง แล้วคงไปในด้านนี้ไม่รอด เพราะว่าหัวเรามันไม่ดี หลังจากนั้นพอผมรู้แบบนี้ ผมเปลี่ยนวิธีการเรียนใหม่ เปลี่ยนครูใหม่ เก็บเงินไปเรียนกับติวเตอร์ที่เขามีเวลาโฟกัสเรามากขึ้น ไม่อยู่ในระบบราชการ เป็นเอกชนล้วนๆ กลายเป็นว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าผมจากที่ปิดใจกับภาษาอังกฤษไปเป็นสิบปีเนี่ยเรากลับมาเปิดใจเรียนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเข้าใจง่าย เพราะว่าบรรยากาศในการเรียนอ่ะสามารถเข้าถึงครูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ครูสามารถเช็คนักเรียนรายบุคคลได้เลยว่าเราเนี่ยยังติดตรงไหนอยู่ และต้องแก้ยังไงถึงจะไปต่อได้ ครูมีเวลาโฟกัสเราเต็มที่มากๆ เนื้อหาจริงๆแล้วมันเข้าใจง่ายมากเลยอะทีนี้แหละคุณ เพราะสมองมันเข้าใจอะไรง่ายๆเนี่ย มันจะมองเห็นความเป็นไปได้หลายอย่างมากเลย เฮ้ย ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราตั้งใจเรียนดีๆ เราจะเข้าถึงมันสมองของโลกนะเฮ้ยประเทศอื่นเนี่ยเขามีความรู้บางสาขาอาชีพที่นำหน้าเราไป ห้าถึงสิบ ปี หมายความว่าถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษอะเราจะเข้าถึงความรู้ที่ทันสมัยมากๆ เห็นไหมครับ คุณจะมองมันเป็นเรื่องสนุกแหละ ที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือผมสามารถล็อกวันเรียนภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับตัวเอง เนี่ยครับ การที่คุณทำอะไรได้แบบต่อเนื่อง ไม่ต้องบังคับหรือไม่ต้องฝืนตัวเองเนี่ย มันคือการเข้าถึงธรรมชาติภายในที่แท้จริงของตัวเองครับแล้วคุณจะทำจนเป็นกิจวัตรได้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่สอง ถ้าคุณทำได้นะ คุณจะเป็นคนที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ไม่ถูกทิ้งอยู่ข้างหลัง นั่นคือการตามหาจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตคุณให้เจอครับ อย่าดูเบาเรื่องนี้นะคุณ เพราะว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดอ่ะ มันแตกต่างจากการมีเป้าหมายระยะสั้น สอง ปี สาม ปี ห้า ปีนะ จุดมุ่งหมายมันคือการสื่อสารความเชื่อครับเช่นในหนังสือ Start with Why เขายกตัวอย่างขึ้นมาเปรียบเทียบถึงวิธีการสื่อสารจุดมุ่งหมายที่ต่างกันมากๆถ้าถอยหลังไปในสมัยก่อนเนี่ย คุณรู้จักบริษัทเดลไหมครับ ที่ผลิตเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คนทั่วไปไม่สามารถมองเดลเป็นอย่างอื่นได้นอกจากผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ นั่นก็หมายความว่าถ้าจะซื้อสินค้าประเภทอื่นจากเดลอ่ะมันก็อาจจะดูเป็นความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะคนรู้จักเดลในฐานะผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ไงครับ ไม่ใช่ผู้ผลิตเทคโนโลยีอย่างอื่น มันเลยส่งผลให้ยอดขายสินค้าประเภทอื่นของเดลในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สูงตามที่คาดหวังไว้ ทำให้เดลล้มเลิกความตั้งใจที่จะเจาะตลาดใหม่ครับ ทีนี้คุณลองมาดูบริษัท Apple ผู้ผลิตตระกูล i ทั้งหลาย iPad iPhone ตามที่หลายๆคนกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับ Apple ต่างจากคู่แข่งยังไงรู้ไหม คือเขาสื่อสารจุดมุ่งหมายชัดครับ เป็นการสื่อสารภาพใหญ่ที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าดูดีๆนะ พวกเขาไม่ใช่ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ครับ แต่เป็นบริษัทที่ท้าทายสิ่งเดิมๆแล้วนำเสนอตัวเลือกที่ง่ายกว่าให้กับคนทั่วไป นี่ต่างหากที่เรียกว่าจุดมุ่งหมาย ถ้าแปลตามภาษาชาวบ้านชาวช่อง ไอ้คำว่าท้าทายสิ่งเดิมๆหรือระบบเก่าๆ มันหมายถึงการกล้าคิดต่างฉีกขาดจากแนวคิดเดิมๆ เมื่อก่อนวงการโทรศัพท์ยังไงก็ต้องมีปุ่ม ยิ่งเยอะยิ่งดี นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดและไม่กล้าฉีก แต่พอสตีฟ จ็อบส์จาก Apple เข้ามาในวงการนี้แหกคอกนอกคัมภีร์ทุกอย่าง เอาปุ่มโทรศัพท์ออกหมด แล้วกลายเป็นสิ่งใหม่ที่คนเดินตาม หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ในยุคก่อนๆอ่ะ โอ้โห เครื่องเบลเลอร์บาล่า ขนาดหน้าจอนี่คือหนาและหนักไม่ต่างจากไมโครเวฟคุณเอ้ย แต่สตีฟ จ็อบส์คิดแหกคอกออกมาว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีเนี่ยควรจะต้องพกพาไปไหนก็ได้เหมือนหนังสือ โอ้โห ในยุคนั้นนี่มันดูเป็นจินตนาการที่เพ้อเจ้อมากคุณ แล้วปัจจุบันอ่ะมันก็กลายเป็นความจริงที่ปกติไปแล้ว คุณพอจะเข้าใจจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไหมครับ คุณลองดูอย่างบริษัทรถไฟในสมัยก่อนก็ได้ครับ ย้อนไปเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ประมาณ สองร้อย กว่าปีคร่าวๆ บริษัทรถไฟอ่ะถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา แต่หลังจากสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จนถึงขนาดเปลี่ยนภูมิประเทศของอเมริกาไปได้แล้วเนี่ย พวกเขาก็เลิกสนใจจุดมุ่งหมายของตัวเอง เลิกสนใจเหตุผลในการทำธุรกิจของตัวเอง เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างเดียว มุมมองเริ่มแคบลง ทำให้พวกเขาทุ่มเงินทั้งหมดอย่างมหาศาลไปกับรางรถไฟ ไม้หมอน ไม้หมอนก็คือท่อนสี่เหลี่ยมๆสำหรับหนุนรางรถไฟนะครับ แล้วก็ทุ่มงบไปกับหัวรถจักรด้วย คราวนี้พอผ่านมาอีกประมาณร้อยปี ศตวรรษที่ยี่สิบ ใครจะไปเชื่อ มันมียานพาหนะชนิดใหม่ อย่างเช่นเครื่องบินอย่างเงี้ย ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น ส่งผลให้บรรดาบริษัทรถไฟค่อยๆพากันล้มหายตายจากไปจนหมด เพราะว่าจุดมุ่งหมายมันหายไปไงครับ เขาไปโฟกัสอยู่กับเป้าในการทำรถไฟให้มันดีขึ้นให้มันดีที่สุด แต่คุณลองคิดใหม่ดู มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกเขามองว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทขนส่งมวลชน คุณเห็นปะภาพมันใหญ่ขึ้นกว่าการเป็นแค่ผู้ผลิตรถไฟ นี่ไง คุณขีดเส้นใต้ตรงนี้เลย มันคือจุดมุ่งหมายละ เป็นภาพใหญ่เลย เป็นกระดูกไขสันหลัง แล้วมีโอกาสสูงมากนะที่เขาจะคิดแตกต่างออกไปจากเดิม เพราะถ้าเขามองว่าตัวเองเป็นบริษัทขนส่งมวลชนจริงๆอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องรถไฟก็ได้ไง มันอาจจะเป็นเครื่องบิน อาจจะเป็นเรือ หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยก็ได้ ไม่แน่นะ เพราะเขาอาจจะกลายเป็นเจ้าของสายการบินทั้งหมดในปัจจุบันก็ได้ วิธีคิดเนี้ยคุณ ถ้าจะย่อยลงมาให้คุณเอาไปใช้งานได้จริงๆ คุณลองดูที่ใกล้ตัวคุณก็ได้ สมมตินะ ถ้าผมไปตั้งตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ย ฉันเป็นยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทอดความรู้ในด้านของการพัฒนาตัวเองให้กับผู้คน ห้าแสน คน ถามว่ามันคือจุดมุ่งหมายที่ดีหรือยังอ่ะคุณลองคิดแบบนี้ก็ได้ ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆ YouTube หายไปจากตลาด นั่นก็เท่ากับว่าผมอาจจะจบอาชีพนี้เลยก็ได้ถูกไหม ฉะนั้นเวลาที่คุณมีจุดมุ่งหมายในชีวิตเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับคนสัตว์สถานที่สิ่งของ หรือยึดติดอยู่กับอาชีพ ในทางกลับกัน ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายประมาณว่าอยากจะเป็นนักสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้สำเร็จในชีวิตมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าต่อให้ YouTube หายไปเนี่ย มันก็ไม่ได้จบชีวิตตรงนั้นไง เพราะ YouTube เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเท่านั้นครับ มันอาจจะมีเครื่องมืออื่นอีกมากมาย ที่ช่วยให้เราสื่อสารกับคนจำนวนมากได้ แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ เข้าใจเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ วันนี้คุณลองกลับมาเช็คตัวเองดูว่าเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตแล้วหรือยัง มาถึงข้อสุดท้าย ข้อนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นแนวคิดจาก content creator คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ผมฟังมาจากช่อง The Secret Sauce นะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ประมาณว่าในยุคนี้จะทำคลิปทำคอนเทนต์ยังไงให้มันสนุกตลก แล้วมันมีคำตอบหนึ่งมันมาโดนใจผมมากเลย มาจากปากของคุณโคดี้ครับ คุณโคดี้ที่เป็นหนึ่งในทีมผู้ก่อตั้งเสือร้องไห้ เป็นช่องรายการอาหารที่มีคนตามเกินล้านคนนะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะถ่ายไม่มีใครกล้าพูดกล้าส่งเสียง ทำให้บรรยากาศมันตึงไม่สนุก แต่สมัยนี้เวลาที่คุณสื่อสารกับกองเนี่ยบรรยากาศมันเปลี่ยนเลยนะ ผมบอกกับน้องหลังกองถ่ายตลอดว่าพูดเข้าไปเลย อย่าเกรงแซวเข้าไปเลย เดินตัดกล้องเข้าไปเลย ตอนผมฟังแรกก็ดูอึ้งๆนะ เพราะว่าถ้าเอาหลักการทำรายการทีวีในสมัยก่อนมาจับเนี่ยไม่มีใครเขากล้าเดินตัดกล้องกันนะคุณ แต่แนวคิดของคุณโคดี้ในเฉียบคมตรงนี้ครับ ทิ้งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันถูกต้องและสนุกกับมัน ในสายบันเทิงอ่ะมีคนกล้าทำแบบนี้จริงๆนะครับ ผมเห็นรายการหนึ่งเป็นรายการสัมภาษณ์แนวบันเทิงอะนะ มีพิธีกรสองคน ในขณะที่สัมภาษณ์กันอยู่จริงจังเนี่ยนะ พิธีกรหลักคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน แล้วเดินตัดกล้องไปกินน้ำ พิธีกรคนที่สองก็คือทำหน้าอึ้งๆงงๆ แต่ในรายการก็มีการแซวโบ๊ะบะกันไป กลายเป็นว่าบรรยากาศมันดูเป็นกันเอง ส่วนคนดูก็ฮาก็ตลกสนุกไปด้วย และมีหลายช่องหลายรายการนะครับที่ทำกันแบบเนี้ย เป็นตัวอย่างหนึ่งของการกล้าทิ้งในสิ่งที่ถูกต้อง เออมันก็จริงนะครับ ถ้าเราลองเอามาต่อยอดดู คุณยังจำตอนเด็กๆได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนจะไม่เคยสอนให้เราผิดครับ ดูจากข้อสอบที่ออกมาเนี่ย มันจะต้องมีคำตอบเดียวที่มันถูกต้อง แต่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ ในการทำงานทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่ได้มีคำตอบเดียวไงคุณ ฉะนั้นคำตอบที่เคยถูกต้องในอดีตอ่ะ มันอาจจะไม่ถูกต้องในวันนี้ก็ได้นะคุณ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณชอบข้อไหน อยากจะเอาข้อไหนไปประยุกต์กับตัวเอง ลองเอาไปใช้ได้เลยครับ คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันหน่อยครับว่าคุณชอบข้อไหน ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ แล้วชื่นชอบเกี่ยวกับจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองเนี่ย เดี๋ยวจะออกแบบเนื้อหาใหม่ๆออกมาให้ฟังเรื่อยๆครับ แน่นอนว่าช่องนี้ทำงานตามคุณภาพของเนื้อหาครับ เราจะทำเนื้อหาอย่างละเมียดละไมที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉะนั้นคุณอาจจะรอเนื้อหาใหม่ๆนานนิดนึง เพราะเราใช้เวลาในการเรียบเรียงในการหาข้อมูลค่อนข้างเยอะ แต่คุณสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ ไลน์ แอดไปด้วย เวลาที่เนื้อหาออกแบบสดใหม่เอี่ยมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งไปที่โทรศัพท์ของคุณ พบกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ